บัดนี้วันที่ เก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางกรกมลวรรณ อินทร์งาม ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, ธัม สัทธัมมัง มุนิราชัสสุ สุนันตุ สักขโมคคัง Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. ห้า มหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ทะสะหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตถโข จตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตสโหสะ อะยังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาเวนะมหตาภิกขุ สังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อะระหันเตหิทัสสหิ จโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปตตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทว ตาเสยยถาปินามะ พลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปเสยปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุ อันตรา หิตาภควโต ปุระโตภา ปาตุระสังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิ ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัส นัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะ สมยังทักขิตาเยวะ อปราชิต สังคันติอัตโขอปอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตราภิกขโว สมาทะหังสุงจิตตังอัตโนอุชุกะ มะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติ ปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันทิเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะ ลีคังอินทคีลัง โอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุ ทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุ สูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสสันติ อปายะภูมิงปหายะมานุสัง เทหัง เทวกายังปริปูเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเว ทะตสุโลก ธาสุเทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงปฏิทมัฏ ฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยาเสยยะถาปิไมหัง เอตะอะระหิ เยปิเตภิกขเว อะภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสสันติเสยยาถาปิไมหัง เอตะระหิอาจิกิ สามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิ คิ ภิกขเวภะเทว วกายานังนามนามานิ เทสิสามิมิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกโรธะภาสิ สามีติเอวัมภัตเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัส วัจจัสสะโสสุงภควาเอตะ ทะโวจะ สิโลกะมนุกัส สามิยัตถภูมา ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมา หังสาภิสัมพุโน โอทาต มนสาสุทธาวิปสันนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวาเนกปิละ วัฏเวตโต อมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตพิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาสุ พุทธัสสะสาสนังเอสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสาสนทัสสนังอัปเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตัง เอเกสหัสสานัง อมนุสสา นะมัทธสุง อเปเกนันตะมัฏฐัง มัฏฐังขุงทิสาสัพพาภุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมาตโป อามันจะยิสัต ตถา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิ กิตตยิสามิคิ ราหิอนุปุ ภะโส สัตตะ สหัสสาวะยะขาภุมา กาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชะชะสหัสสาเหเหมวตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิรา ติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจ เตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวันนิตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภูมิพิโร ราชคหิโตเวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังส ตะสหัสสังยขานังปริยุปาสติภูมิพิโรราชคหิโตโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทะ ทตารโถปสาสติคันธพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโว อินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะ มานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโห ตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัส สิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะ ตัปปสาสติยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะบันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริ ปุริมัทธิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจ ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิ ทิสังจตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัน ทัตทันละมานาอัตถังสุวาเนกปิลวัฏทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิพาสถามายากุเตนะทุ เวเตนะทุวิตูจะวิตุ วิตุโต สหจันทโนกามเสโทจะกินนุ คันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะ มาตะลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนะ นโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโคเจวติมะพโรสุริยวัชสาเอเต จันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสสตราคูปายาคาสหยาติ พิยามุนาทตารถาจะอาคูอาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโค มหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติ เตสนามา อภยันตทานาคาราชานะมาสิสุปันนโนเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิโอป วหะวหะยันตานาคาสุปันนา สรณะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจะนามา นามกา สันไนหิตวา พลิง เสนัง ราหุภัททมุปาคะมุง สมโยธานิภัททันเต ภิกขุนัง สมิติง วนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณายายากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสัทธากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุ ทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตวาปุรักขิตวาอาคูมันจะ มันจะพลาหกาวาสุนังวาสโวเสโถ สักโกปาคะ ปุรินทโททะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวา